สวัสดีเช้าวันพระค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ทุกคนก็มาทำบุญกัน ทางวัดก็จัดเตรียมเก้าอี้ไว้ห่างๆ ผู้คนก็เริ่มมาบ้างแล้ว
ไม่ได้ยินต้องดัง
ก็เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็ปรับตัวกันไป บุญก็อยากทำ กลัวโรคติดต่อก็กลัว แต่ยังไงเราก็ไม่ทิ้งบุญ วันนี้ก็ได้นำเอาข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญค่ะ เพราะว่าในช่วง ในช่วง ที่โรคระบาดเผื่อว่าท่านเดินบิณฑบาตไม่ได้ ก็ยังมีข้าวสารอาหารแห้งเอาไว้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มี คนอยู่ทำบุญ ทางวัดก็จัดเตรียมเก้าอี้เอาไว้นั่งห่างๆกัน เป็นระยะห่าง บางคนถวายเสร็จแล้วก็กลับ บางคน ก็อยู่ แจม
ๆอยู่ข้างใน อ่ะมันออกไหนนั่น รถมันจอดข้างหลังเราออกมาได้ไง